ครับพบกับผมเซียนเบส วันนี้เราจะมาทำ บ้าน กันนะครับ ตามมาครับ
ไม่พูดอะไรหน่อย
คือบ้านของเรา
ไปพาไปตัดไม้
นะครับเซียนตื้อ หน้ามาเด้อครับ ครับเซียนแต้มกับเซียนนุ่น วันนี้เราจะมาตัดไม้แล้วกี่ตัดหน่อไม้ให้อะเนี่ย
นี่เด็ก
หน่อไม้ฮะ โอ้โหควายกำลังขึ้นเลย
ไม่มันมันพัวแล้ว
ปะปอกเนี่ย
แม่มันพัวมันพัวแล้ว
ครับเดี๋ยวเราก็จะทำที่นั่งตรงนี้นะครับ
ตรงนี้ครับ
ครับเดี๋ยวเราทำเสร็จเราก็มาตกปลาครับ มีปลาเต็มเลย
มีด้วยครับ
มีครับ ปลาเป็นปลาดุกนะครับ อุ้ย
เดี๋ยวจะฟันให้ดูนะครับ
ฟันไม้เหรอครับ
ฟันหน้ามึงอะ
อ้าวอ้าวอ้าว เอ้ยโว้ ว้าวแบบทำตรงนี้เนาะที่เป็นที่นั่งเนาะน่าแล้วมีบ่อตกปลา นี่ว่าที่นี่ว่าดีก็เลย อะไร
เฮ้ย
อาชีวะ
เออแต่ไปตั้งงั้นมาดิ
แล้ววะ คุณระวังมดแดงมดส้มนะครับ ระวังมดส้มไอ้เหี้ย นั่นไหน
แล้วหมด
ระวังอะไรนะครับ
หมดส้ม เดี๋ยวเราไปดูตอนทำเสร็จเลยนะครับ
เอาละครับเซียนเบสโดนแตนเดือดนะครับ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้เซียนเบส
เงียบไหม
เซียนเตอร์ครับกี่เปอร์เซ็นต์ละ
สี่สิบ
สี่สิบเองอะ
มันก็หกสิบแล้วครับ
กี่โมงแล้วครับตอนนี้ ถ่ายเลยครับ
ก็ระวังไว้เลยนะครับ
ซูมมาเลยครับซูมมาเลย
ตัวนี้ครับตัวนี้ได้ครับ
สามตัวครับสามแม่
เหนื่อยปะ เหนื่อยปะ อ๋อ เขาเห็นตัวหนึ่งครับ
เห็นไหม ไอ้เรื่องอีกสองตัว
อืมครับ
ดูครับ ดูครับ ดูครับ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาขี้ออกก่อนนะครับ ตามมาครับ
แต่ทางมันสมแล้วสักอย่าง
ฮะ ดูวิธีทำ
มาดู
เอา
ทำอะไรครับ
เดี๋ยววิ่งปลากันนะครับ ไอ้ มันจะติ้งป่ะแมว
สามตัวได้กันปะ
แถวบ้านมัด
ใส่หมดเลยเหรอ
ใช่กับติ๊บอ่ะ
ใช่ครับ
ยกขี้คู่
นะครับน้ำจิ้ม
โอ้ย
แบบก้มๆหน้ามันเลยครับ
ไอ้ที่หายแล้วกะ ไอ้ที่มันอ่ะ โยยทวิตเตอร์ ทำไมอ่ะ
ก็เลียวๆไปเลยเดี๋ยวค่อยไปตัด
นี่ครับเซนซิก
ตั้งหลายนาน
ดูสวมหน้าครับ
<laughs>
สาวคนไหนพอจีบได้เลยครับ
อืม
ปลาติดแล้ว
ว่าอันเนี่ย ไปว่าอันหนึ่งได้หนึ่งแบบใครได้นี่ วิไลเต็มแพทย์บะ
นี่ปลาครับ
กินเม็ดเข้าเนี่ย เม็ดใบเม็ดเงา
ถ่ายหอป่อ
เม็ดยังไงใส่ไรสิวะ
ป่าซ้าย
เดี๋ยวมาเรียกอะไรกี่ที่ว่า
เอ๊ะอะไรนะ
ลองเลี้ยง ผมสี เออกล้วยหมดแล้วกะ
หมดละปลา มาหาสองคนที่ปักหมดละ เม็ด
รอดึงมา
ไก่ห้องไก่ห้อง
แล้วเราไปแข่งกันนี่ได้ยังวะ
ไปคุยเข้าหมากับบ้าน
ที่ครูไปแข่งกันน่ะ ที่ครูไปแข่งกันน่ะ
ตัวไปได้ไปแข่งสักอย่าง
เออได้ได้ไปแข่งกัน
มา
อืม
เอาหนังนั่นนั่น
อืม
นั่งนั่งนั่งมองมอง
ถ้ากินหนังจะหนังดำมันมัน
อืม
อืมเหลืองหาตัวเด้อ
แบ่งอ่ะเอาหมดเลย อืม อื
อืม
ม
ทำพี่เพชรทำทำพี่เพชร
อืม อืม
เอาดังๆอีก
อืม
ข้อคอป่ะ
ถือมา
อืม
ล่างก่อน
ข้อคอป่ะ
เอาไปล่างเลย
ไปปิดคลิป
ติดที่ไหน บ๊ายบายครับ เฮ้ยมา